ยังไงผมจะพูดไงดีครับ เราไม่ต้องเอาไปแบบเกินตัวแล้วนะเราแค่เราไหวนะครับผมผมก็จะเตือนทุกคลิปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอุ้ยสองร้อยห้าสิบห้า combo ห้าทุกคน ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ
เฮ้ยสี่ร้อยยี่สิบ
Mister King Channel นะครับอ่ะวันนี้เราก็มาเล่นเกมสล็อตโรม่าเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะนำเงินมาที่สองร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ bet อยู่ที่สิบสามบาทห้าสิบนะครับอ่ะที่เห็นบวกมาต้องสงสัยนะฮะคือผมปั่นไปแล้วนะครับแป๊บหนึ่งฮะแต่ลืมดูนะครับว่าไม่ได้กดอัดคลิปนะครับ อุ้ยเต็มจอฮะเก้าสิบสี่บาทครับผม โอเคเอาวะ ช่วงนี้โรม่าโอ้โหหกสิบเจ็ดบาทครับเอาวะ พอเราเปิดหน้าสุดเสร็จแล้วก็มาดูนะฮะว่ามันจะบวกตามที่สูตรบอกหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับท่านใดนะฮะที่ ต้องการสูตรนะครับก็สามารถ add ไลน์ขอได้ครับ แอท แปดศูนย์สี่ เจ วี ดับเบิลยู ที เอ็น นะครับอ่ะก็จะเป็นนะครับ เป็นแนว pg ก็มีนะสามารถไปเลือกชมกันได้นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ใครดูคลิปอยู่นะอย่าลืมนะกดคนละหนึ่งไลค์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งไลค์พอนะไม่ต้องกดสองครั้งนะฮะไม่ต้องเบิ้ลนะครับ เอาโลฮะเรียบร้อยครับสามร้อยบาทครับ เฮ้ยเย็ดแค่เอาวะ เอ้ย combo สี่ฮะ combo ห้าทุกคนเรียบร้อยฮะ combo อุ้ยไม่หกฮะอู้เกือบหกครับทุกคนถ้าหกนี่ผม บอกเลยฮะอิ่มเอมแน่นอนนะ สำหรับสูตรสล็อต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับสำหรับใครที่มีทุนสองร้อยเหมือนผมนะถ้าเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าเลิกนะครับกำไรตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะ น่าอยู่สี่ร้อยนะครับทุกคน อ่ะ combo หนึ่ง สองไม่มาอืมจบฮะจบที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับ free spin เนาะ เราไม่ต้องเอาไปแบบเกินตัวแล้วนะเราแค่เราไหวนะครับผม ผมก็จะเตือนทุกคลิปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอุ้ยสองร้อยห้าสิบห้า combo ห้าทุกคน เฮ้ยสี่ร้อยยี่สิบว่ะ แล้วก็ผมจะเตือนทุกคลิปนะครับเวลาเล่นสล็อตนะครับเราต้องวางเป้านะว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับเมื่อถึงเป้าให้เราเลือกเล่นโดยทันทีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อนะครับเราไม่ต้องเล่นเกมเดียวจะเอาสักแสนนะ <laughs> อันนั้นมันก็เกินไปนะฮะเราทุนไปแค่สองร้อยนะฮะเอาแค่ มันเหมาะสมนะ เราจะได้ไม่เสียนะครับทุกคน พลาดไปมัน เอาคืนไม่ได้นะ <laughs> อ่าแล้วก็คลิปนี้นะผมว่าผม